แอปที่เราควรมีติดไว้ในมือถือตอนที่เราไปจีนค่ะ พี่มีแบ่งไว้เป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่มที่ควรจะมีไว้เพื่อความอยู่รอดในประเทศจีน กลุ่มที่ สอง ก็คือว่ามีควรจะมีอยู่ไว้ถ้าสมมติเรายังมีตังค์เหลืออยู่นะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือแน่นอนแล้วก็คือว่า WeChat นะคะ Weixin นะคะ แอปนี้เนี่ยก็คือว่าจะใช้ในการพูดคุยจ่ายตังค์เติมเงินทางโทรศัพท์ จ่ายค่าไฟความจริงทำได้หลายอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรับเงินจ่ายเงินก็สามารถใช้แอปนี้ได้ค่ะ แอปนี้นะคะก็ควรที่จะให้พ่อแม่เราโหลดไว้ก่อนที่เราจะไปด้วยนะคะ แอปที่สองค่ะคือ A-Map นะคะ A-Map หรือว่าเราจะดาวน์โหลดไป่ตู้ Map ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแอปที่จะสามารถบอกทางให้เราได้ค่ะ แอปต่อมานะคะคือ Alipay นะคะ หรือว่าจื้อฟู่เป่านะคะ อันนี้ก็คือใช้ในการเติมเงิน จ่ายเงิน โอนเงินนะคะ แม้กระทั่งจองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วรถไฟก็สามารถใช้แอปนี้ได้แล้วนะคะ แอปนี้นะคะก็คือเป็นแอปเรียกรถนะคะ เหมือน Grab บ้านเราทีเดียวใช้ง่ายมากใช้เหมือน Grab เลยนะคะ ถ้าสมมติเราหลงทางไม่รู้จะกลับไปยังไงนะคะ ก็สามารถกด location ปัจจุบัน แล้วก็ใส่ชื่อมหาวิทยาลัยของเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไป่ตู้ Translate ค่ะ แน่นอนว่าถ้าสมมติเราพูดภาษาจีนไม่เป็นก็สามารถใช้แอปนี้ในการ translate ได้นะคะ ท้ายสุดนะคะในแอปที่กลุ่มควรจะมีไว้นะคะคือ trip dot com หรือว่า Ctrip หรือว่าเสียเชียเฉิงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแอปในการจองตั๋วเครื่องบิน จองรถไฟฟ้าความเร็วสูง จองโรงแรมในประเทศจีนค่ะ ตอนนี้เรามาดูแอปกลุ่มที่เราควรจะมีไว้เพื่อความสนุกความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แอปนี้ก็คือโด่งดังมากเลยนะคะ น้องๆลองทายดูน่าจะเป็นแอปอะไรคะ แอปเถาเป่านะคะ ก็คือซื้อของค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแอปเหมยถวนนะคะ ก็คือสามารถที่จะสั่งอาหารนะคะ ซื้อซื้อแบบของโปรโมชั่นอาหารต่างๆนะคะ หรือว่าไปดูหนังต่างๆ นานานะคะ ก็คือใช้แอปนี้ค่ะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นลองเข้าแอปนี้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นแอป จิงตง ดอท คอม นะคะ หรือว่า เจ ดี ดอท คอม นะคะ จิงตงนี่ก็คือว่าจะเป็นแอปที่เขาจะขายแต่ของแท้เท่านั้นนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่จะซื้อสกินแคร์หรือว่าอะไรแล้วกลัวซื้อของปลอมนะคะ คือโหลดแอปนี้ไว้ค่ะ แอปนี้ค่ะ แอปเออร์ละมา เออร์ละมาคือหิวหรือยังนะคะ ก็จะเป็นแอปส่งอาหารเหมือนกัน สุดท้ายนะคะก็จะเป็นแอปสำหรับคนที่ชอบการกินนะคะ ชื่อต้าจงเตียนผิงนะคะ หรือว่าเตียนผิงถ้าง่าย ๆนะคะ ก็จะเป็นแอปคล้ายๆวงในของประเทศไทยค่ะ ก็จะมีการรีวิวอาหารนะคะ แล้วก็มีสามารถสั่งจองโต๊ะได้นะคะ ดูวิธีเวลาการเปิดปิดของร้านอาหาร ดูว่าร้านอาหารไหนใกล้ตัวเรารีวิวเท่าไหร่ดีไหมนะคะ ก็คือแอปตัวนี้เลยค่ะ พี่อีใช้แอปนี้บ่อยมากเลย ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย